เอ๊ะ
หมด
ยกกูว่า กูหาเนี่ยกูว่าขำอยู่
พี่ไม่ใช้แผ่นไหนอ่ะพี่ไม่ใช้แผ่นไหนอ่ะ ไม่ใช้แผ่นไหนอ่ะ ไม่ใช้แผ่นกระเป๋า
วิ่งโยวิ่งวิ่งเดียวชีวิตเลย
อุ้ย
เฮ้ย จริงไม่อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่มันชนะอยู่ข้างบน
โอ้ย
อยู่กับเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ตายกูไม่ตาย
ตายตาย กันที่กายภาพกันนี่
เนี่ยระหว่างที่มึงกำลังลังเลกับพวกกูอยู่อ่ะ
แม่ไม่ได้
โอ้ยชิบหมอซาหมอซาเจอกูแล้วหมอซาเจอกูแล้วไหวแล้ว
ให้ผมกระโดดนะผมกระโดดนะ ขอบคุณครับ เข้าเลย วิ่งไว้
มันจีแล้วมันจีแล้วพวกมึงอย่าไปกลัวมันจีแล้วมันจีแล้ว มึงไปไหนน้องไอ้จีสมองเหรอ
ไอ้เหี้ยอันตีกูไปติดไก่โย่ไอ้คุย
สุดท้าย
มึงกระโดดมารับอันตีแทนใครสาย
หยุดไม้แล้วนะเป็นคนที่หยุดไม้
ก็ดีเลย
ไอ้
กับนี้
มันเดินมา มันกระโดด
เฮ้ย เมาอยู่เบี้ยว
เบี้ยวเหี้ยกูชี้หัวใครสายอะไรเหี้ยกระโดดมาปุ๊บเฮ้ยฉันรับเองว้าว ถ้ากูเล่นใครสากูบีบคอไอ้นี่แน่